สวัสดีค่ะ แผนการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องของการเขียนผังงานนะคะ หรือว่า flow chart ซึ่งมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ 1. นักเรียนต้องสามารถอธิบายหลักการเขียนผังงานได้นะคะ 2. นักเรียนเขียนผังงานได้อย่างถูกต้องตามหลักการเขียนผังงานนะคะ 3. นักเรียนจะต้องมีมารยาทในการใช้งานคอมพิวเตอร์ร่วมกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ผังงานเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะ นักเรียนเนี่ยเมื่อเห็นสัญลักษณ์ตามรูปข้างต้นเนี่ย นักเรียนสามารถเข้าใจความหมายไหมคะ เช่นรูปที่ 1 รูปที่ 1 อารมณ์เป็นยังไงคะ เป็นอารมณ์มีความสุขใช่ไหมคะ รูปที่ 2 เป็นไงคะ เป็นอารมณ์เศร้านะคะ รูปที่ 3 เป็นอารมณ์ของการร่าเริงนะคะ รูปที่ 4 เป็นน่าจะไม่ค่อยพอใจนะคะ แล้วก็ รูปที่ 5 เนี่ยอาจจะเป็นการตกใจนะคะ ทีนี้ ค่ะเหมือนกันค่ะผังงานเนี่ยเขาบอกว่า ผังงานก็คือตัวที่ใช้ในการแสดงสัญลักษณ์นะคะ ทีนี้การเขียนผังงานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนหรือการออกแบบการแก้ปัญหานะคะ เพื่อให้สามารถเนี่ย นำไปปฏิบัติได้นะคะ หรือเขียนโปรแกรมเพื่อ ให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ เขา ข้ามมาสู่ของการเขียนผังงานเบื้องต้นนะคะ ผังงานเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนหรือว่าการออกแบบการแก้ปัญหานะคะ เพื่อให้สามารถนำปัญหานั้นนะคะไปใช้งานแก้ไขปัญหาหรือเขียนโปรแกรมได้ทันทีนะคะ ซึ่งถูกพัฒนาโดยสถาบันมาตรฐาน แห่งชาติอเมริกานะคะ หรือเรียกว่า ANSI ตัวสัญลักษณ์ของขอบมนนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นและสิ้นสุดของโปรแกรมนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยจะใช้ภาษาไทยก็ได้หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นลูกศรนะคะ ลูกศรจะใช้เชื่อมต่อแสดงถึงขั้นตอนการทำงานนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะแสดงสัญลักษณ์ของขั้นตอนการทำงานนะคะ โครงสร้างของแผนผังผังงานเบื้องต้นจะต้องมีจุดสิ้นสุดและจุด เริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะคะ พร้อมลูกศรเชื่อมที่มีขั้นตอนการทำงานเป็นลำดับเพื่อแสดงแนวคิดนะคะ โดยใช้แต่ละขั้นเนี่ยจะมีลูกศรชี้เข้าและชี้ออกเพียงอันเดียวเท่านั้นนะคะ ค่ะสัญลักษณ์อันแรกนะคะจะเป็น สี่เหลี่ยมแล้วก็ขอบมนนะคะจะเป็นการเริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ ต่อมาค่ะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเป็นการนำข้อมูลเข้าและออกแบบทั่วไปนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เป็นการปฏิบัติงานนะคะมีจุด ที่ปฏิบัติงานนั้นนะคะมีการปฏิบัติงานอย่างไรนะคะแล้วก็ รูปแบบของการตัดสินใจนะคะต่อมาก็เป็นลูกศรนะคะ ซึ่งลูกศรเนี่ยจะใช้แสดงทิศทางของขั้นตอนการทำงานที่จะปฏิบัติต่อเนื่องกันตามหัวลูกศรนะคะ ต่อมาค่ะเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อของผังงานนะคะถ้าเป็นจุดวงกลมนะคะวงกลมแล้วก็มีตัวเลขเนี่ย จะแสดงถึงสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อในหนึ่งหน้านะคะดังตัวอย่าง แต่ถ้าเป็นการเชื่อมต่อนะคะ การเชื่อมต่อไปยังหน้าถัดไปนะคะจะใช้เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการ เชื่อมต่อใน หน้าถัดไปค่ะ โครงสร้างของผังงานนะคะจะแบ่งหลักๆแล้วเป็น3โครงสร้างด้วยกันนะคะอันที่1เป็นโครงสร้างแบบลำดับนะคะการทำงานแบบลำดับคือขั้นตอนการทำงานที่เป็นไปตามลำดับก่อนหลังแต่ละขั้นตอนจะถูกประมวลผลเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะเช่นทำงานขั้นตอนที่1แล้วก็ไปทำงานขั้นตอนที่2แล้วก็ขั้นตอนที่3แล้วก็ขั้นตอนต่อไปจนสิ้นสุดโปรแกรมนะคะ ที่2ค่ะเป็นโครงสร้างแบบมีทางเลือกนะคะจะสังเกตว่าการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะคะจะมีการตัดสินใจเพื่อเลือกวิธีการทำงานนะคะ อาจจะต้องมีการเลือกนะคะเช่นถ้าจริงเนี่ยไปทำคำสั่งหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นเท็จเนี่ยไปทำคำสั่งหนึ่งนะคะ ทีนี้การมีทางเลือกเนี่ยมันก็มีได้หลายแบบนะคะมีทางเลือกเดียวนะคะหรือว่า2ทางเลือกหรือว่าแบบหลายทางเลือกนะคะซึ่งก็อยู่ที่ว่า โจทย์มันจะให้เลือกอะไรนะคะ ต่อมาค่ะเป็นโครงสร้างแบบทำซ้ำนะคะคือโครงสร้างที่ ขั้นตอนการทำงานบางขั้นตอนค่ะได้รับการประมวลผลมากกว่า1ครั้ง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขนะคะบางประการนะคะซึ่งจะต้องมีการทำซ้ำเนี่ยจะมีอยู่2ลักษณะก็ได้แก่การทำซ้ำที่มีการตรวจสอบเงื่อนไขก่อนนะคะ มีการตรวจสอบเงื่อนไขก่อน ถ้าจริงก็ทำอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเท็จก็ หลุดไปนะคะ หรือประการที่2ก็คือมีการทำคำสั่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ หรือ ถ้าเมื่อมีการตรวจสอบเงื่อนไขก่อนการทำซ้ำนะคะ จะมีอยู่2โครงสร้างก็คือแบบ for while for หรือ while นะคะ แต่ถ้ามีการทำก่อนตรวจสอบเงื่อนไขจะมีโครงสร้างนั้นเรียกว่า do while นะคะ ให้สังเกตที่ลูกศรนะคะว่าหัวลูกศรนะคะชี้มาครั้งแรกเนี่ยตรงกับเงื่อนไขหรือว่าคำสั่ง ถ้าหัวลูกศรชี้มาครั้งแรกนะคะมาเป็นเงื่อนไขก่อน แสดงว่าเช็คเงื่อนไขก่อนค่ะ แล้วก็ไปทำซ้ำนะคะ เช็คเงื่อนไขแล้วก็ค่อยไปทำซ้ำ แต่ท่านนี้จะเห็นได้ว่าพอลงมาปุ๊บเป็นไงคะ เจอคำสั่งก่อนแล้วค่อยเจอเงื่อนไข แล้วก็ค่อยวนไปนะคะ ถ้าแบบนี้ก็จะเรียกว่าคำสั่งแบบ do while นะคะ ค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ แสดงผังงานที่จำลองขั้นตอนการวิธีของเกมหยิบลูกบอลนะคะ ให้อยู่ในลักษณะ ของสัญลักษณ์โดยมีเงื่อนไขว่ามีลูกบอลทั้งหมด5สีนะคะ กรณีที่หยิบสีแดงได้จะได้10คะแนนนะคะ หยิบสีแดงตรวจสอบสีลูกบอลค่ะ หยิบสีแดงได้10คะแนน กรณีหยิบสีฟ้าจะได้8คะแนนนะคะ กรณีหยิบสีเขียวจะได้6คะแนน กรณีหยิบสีเหลืองจะได้4คะแนน กรณีหยิบสีส้มจะได้2คะแนน สมมุติว่ามีลูกบอลในตะกร้านะคะ สมมตินักเรียนหยิบลูกบอลมา ถ้านักเรียนได้สีฟ้านะคะ นักเรียนก็จะได้8คะแนน แล้วโปรแกรมก็จะสิ้นสุดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำงานแบบหลายทางเลือกนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ แสดงผังงานของ ที่จำลองนะคะ ขั้นตอนวิธีการหาค่าเฉลี่ยของจำนวน 5 จำนวนนะคะ ให้อยู่ 5 จำนวนนะคะ เช่น กำหนดค่าเริ่มต้น sum เท่ากับ0นะคะ ก็คือกำหนดตัวแปร sum ที่ให้เก็บค่าเฉลี่ยค่ะ เป็น0 จากนั้นมากำหนดค่าตัวแปรเริ่มต้นที่1นะคะ ตัวแปรนี้จะทำงานทั้งหมด 5 ครั้ง สังเกตว่า จากลูกศรลงมาเจอการตรวจสอบก่อน แสดงว่าโปรแกรมนี้จะเริ่มตรวจสอบ การทำงานก่อนนะคะ ตรวจสอบว่าตัวแปร n ที่ได้เนี่ยมีค่าน้อยกว่า หรือเท่ากับ 5 แสดงว่าเป็นตั้งแต่ 1 ถึง 5 นะคะ แล้วก็เพิ่ม ค่าครั้งละ1นะคะ รับตัวแปรทีละตัวนะคะ จากนั้นก็ ให้ตัวแปร sum เท่ากับ sum คือตัวมันเองนะคะบวกค่าที่เพิ่มเข้ามาหรือว่า data ทำไปเรื่อยๆ จนครบ 5 ครั้งนะคะ พอครบ 5 ครั้งเนี่ย ตัวแปร n ก็จะถูกแปลงเป็น 6 นะคะ เมื่อเกิน 5 มันก็จะดีดออกไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำซ้ำแบบ while